สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่าน อาหารมื้อเช้าวันนี้เราเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพร จากยอห์นบทที่ 18 ข้อ 33 ถึง 40 ดังนี้
ปิลาตจึงเข้าไปในศาลปรีโทเรียมอีก และเรียกพระเยซูมาทูลถามว่าท่านเป็นกษัตริย์ของพวกยิวหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านถามอย่างนั้นตามความเข้าใจของท่านเองหรือ หรือว่าคนอื่นบอกท่านถึงเรื่องของเรา ปิลาตทูลตอบว่าเราเป็นพวกยิวหรือ ชนชาติของท่านเอง และพวกมหาปุโรหิตได้อายัดท่านไว้กับเราท่านทำผิดอะไร พระเยซูตรัสตอบว่า ราชอำนาจของเรามิได้เป็นของโลกนี้ ถ้าราชอำนาจของเรามาจากโลกนี้คนของเราก็คงจะได้ต่อสู้ไม่ให้เราตกอยู่ในเงื้อมมือของพวกยิวแต่ราชอำนาจของเรามิได้มาจากโลกนี้ ปิลาตจึงทูลพระองค์ว่า ถ้าเช่นนั้นท่านก็เป็นกษัตริย์นะสิ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์ เพราะเหตุนี้ เราจึงมาและเข้ามาในโลกเพื่อเป็นพยานให้แก่สัจจะคนทั้งปวงซึ่งอยู่ฝ่ายสัจจะจะย่อมฟังเสียงของเรา ปิลาตทูลถามพระองค์ว่าสัจจะคืออะไร เมื่อถามดังนั้นแล้ว ท่านก็ออกไปหาพวกยิวอีกและบอกเขาว่า เราไม่เห็นคนนั้นมีความผิด แต่พวกท่านมีธรรมเนียมให้เราปล่อยคนหนึ่งให้แก่ท่านในเทศกาลปัสกา ท่านจะให้เราปล่อยกษัตริย์ของพวกยิวให้แก่ท่านหรือ คนทั้งหลายจึงร้องขึ้นอีกว่าอย่าปล่อยคนนี้ แต่จงปล่อยบารัมบัส บารัมบัสเป็นโจร
จากหนังสือยอห์นเราจะเห็นว่าปีลาตกำลังตกอยู่ในความขัดแย้งครั้งใหญ่ ถ้าหากท่านไม่ทำตามสิ่งที่ท่านและภรรยาเห็นว่าถูกต้อง โดยปล่อยให้ผู้นำยิวที่ไร้ยางอายข่มขู่ ตัดสินโทษประหารพระเยซูด้วยตนเอง แม้ว่าพระองค์ไม่มีความผิดแม้แต่น้อย แม้ว่าพระเยซูจะไม่ถูกตรึงที่กางเขน พระองค์ก็อาจถูกประหารด้วยวิธีอื่นๆในที่สุดปีลาตก็เลือกทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือ ถึงแม้ปีลาตเคยตั้งคำถามในเชิงปรัชญาว่า อะไรคือสัจจะ แท้จริงคำถามที่มาจากจิตใจอันสับสนของท่านก็มีคำตอบอยู่แล้ว นั่นคือคำ ทำตามความถูกต้อง ของจิตใต้สำนึก นอกนั้นเป็นคำกล่าวเท็จที่ใส่ร้ายพระองค์แต่ปีลาตกลับไม่เป็นเช่นนั้น ท่านเลือกวิธีที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองจึงกลายเป็นตราบาปที่ติดตามท่านไปตลอดชีวิต แม้ท่านต้องล้างมืออีกกี่ครั้งท่านก็ไม่มีทางหลุดออกจากกลุ่มชนที่หวาดกลัวต่อความจริง ซึ่งนำท่านไปสู่จุดจบอันแสนเศร้า นั่นคือความพินาศของวิญญาณ ข้อคิดเช้าวันนี้จริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พูดแต่เพียงนี้ก็พอคำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว คำว่าปีลาตแปลว่าสะพาน ขอพระเจ้าอวยพรเราในเช้าวันนี้อาเมน